หนึ่งสักเงาสักท่อนหนึ่ง อ๋อแค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้อง โอ้ฉันได้แต่เจียมตัว ว่าฉันเคยเป็นใครก็แค่เงาเลือนลาง ได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ อืมเกินพอ แม่เจนเจนมาเหรอ เจนเจนบุญสูงเนิน แม่สวัสดีครับของแม่จริงหรือเปล่า ว่าจะเป็นแม่จริงสวัสดีนะครับคุณแม่ครับ ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยมีงานละครอีกไหมคะตอนนี้ยังครับร้องเพลงชื่อบอกให้ฟังหน่อยครับยุซื่อๆก็เดินสื่อเบื่ออุ้ยขอบคุณครับไอ้รักกันเลย เอาใจไปหาหมูเจ็บ ทำไมร้องอะไรก็ดูง่ายไปหมด อะไรอะเฮีย ก็ดูง่ายไปหมดเลยไม่จริง <laughs> ไม่จริง สัมภาษณ์ขอนแก่นวันนั้นไม่กล้าจับมือจับได้ วันนี้ว่างเหรอไม่ว่างครับไลฟ์สดก่อนจะไปงานนะฮะโอ้โหพี่อั้นอยู่ปทุมใกล้บางบัวทองบ้านหนูเลยค่ะดีใจดีใจ นครสวรรค์รอนะคุณรอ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 นะนครสวรรค์นะ กินแต่เสียงเข้าไปหรือเปล่าคะอุ้ยนี่ก็ว่าไปเนี่ยฉีดยาเนี่ยฉีดยาหนูแค่ขยับปากแค่หนูขยับปากก็พอแล้วขอบคุณนะครับ ร้องเพลงเพราะมากขอบคุณครับย่าดูตั้งแต่พี่ตัวอ้วนห้ามพูดเขาว่าอ้วนนะพูดคำว่าอวบ น่ารักและอัด และอ่านเสียง อันนี้เนมเองค่ะ ลูกแม่ใหญ่ดาวค่ะ ครับ ร้องห่วงหน่อยครับ ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า เวลาไปดูเขินนะไม่กล้าเข้าไปใกล้ไม่ต้องเขินนะเข้ามาใกล้ๆนะเข้ามาดูใกล้ๆ ขอเพลงอุ้ย ขอบคุณครับคุณแมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนเรืองแสงครับขอบคุณนะครับ จือบอกครับยูซื่อๆกระดันซื่อไปเอาใจไปหามักจือขอบคุณครับขอบคุณอะไรเนี่ย อะไรประทัดตรุษจีนนะครับ เอาฝากไลค์กดแชร์ด้วยเร็ว แม่แม่ของหนูเยอะเหลือเกินเข้าไม่ถึง แล้วทำไมหนูร้องเพลงเพราะจัง ขอบคุณนะครับตาและคิ้วหนูสวยมากๆขอบคุณครับขอบคุณพี่ปังครับห้าสิบดอกห้าสิบหกสิบดอก ห้าสิบสี่ดอกนะครับขอบคุณครับ อุ้ยไปต่อครับไปกันต่อครับห้าสิบสี่ดอกไม่พอฮะไปกันต่อครับตอนนี้แข่งแข่งกับดอกกุหลาบกันนะครับยี่สิบสามสิบห้าสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ โอ้โหมันจะเกินปุยมุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไว้เดี๋ยวมาใกล้ๆนะจะไปหากรุงเทพ ได้ครับบอมเหมือนอันหรือร้องเพลงเพราะอ๋อขอบคุณนะครับน้องก็มีความสามารถนะฮะต่างคนก็มีเขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของตัวเอง เนาะ ขอเพลงข้ามันลูกทุ่ง ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุง สีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกาย แล้วสิ้นลำเค็ญ ขอบคุณดอกกุหลาบครับโอ้โหไม่หวัดไม่ไหวเก็บไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ยเต็มไม้เต็มมือหมดดอกกุหลาบขอบคุณใจส้มด้วยนะจ๊ะ หกสิบแล้ว หลายคนนะอาจจะบางนี่คือบางคนนะ มัตซี อันนี้เราไงนะฮอยบอแมนทเวสนดรในชาติถูกปะ ไอ ขอแสงและเงาหน่อยหนึ่งแสงเงาสักท่อนหนึ่ง เออแค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้อง โอ้ฉันได้แต่เจียมตัว ว่าฉันเคยเป็นใครก็แค่เงาอันเลือนลาง ในแสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ แม่เจนเจนมาเหรอ เจนเจนบุญสูงเนิน แม่สวัสดีครับของแม่จริงหรือเปล่า วันนี้เป็นแม่จริงสวัสดีนะครับคุณแม่ครับ ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยมีงานละครอีกไหมคะตอนนี้ยังครับร้องเพลงจือบอกให้ฟังหน่อยครับยุซื่อๆก็เดินสื่อเบื่ออุ้ยขอบคุณครับอะไรน่ารักกันเลย เอาใจไปหามุงเจ็บ ทำไมร้องอะไรก็ดูง่ายไปหมด อะไรอะแฮมเนี่ย ก็ดูง่ายหมดเลยไม่จริง <laughs> ไม่จริง สัมภาษณ์ขอนแก่นวันนั้นไม่กล้าจับมือจับได้ วันนี้ว่างเหรอไม่ว่างครับไลฟ์สดก่อนจะไปงานนะฮะหนูพี่อั้นอยู่ปทุมใกล้บางบัวทองบ้านหนูเลยค่ะดีใจดีใจ นครสวรรค์รอนะคุณรอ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 นะนครสวรรค์นะ กินแต่เสียงเขาหรือเปล่าคะอุ้ยนี่ก็ว่าไปในฉีดยาเนี่ยฉีดยาหนูแค่ขยับปากแค่หนูขยับปากก็พอแล้วขอบคุณนะครับ ร้องเพลงเพราะมากขอบคุณครับย่าดูตั้งแต่พี่ตัวอ้วนห้ามพูดคำว่าอ้วนนะพูดคำว่าอวบ น่ารักและอัด และอ่านเสียง อันนี้เนมเองค่ะ
เนี่ยรันบอกให้ไปช่วยเอาศพไว้ม่วงเหรอศพใครอ่ะ
ลูกแม่ ใหญ่ยาวค่ะ ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ร้องห่วงหน่อยครับ
คนไม่น่าเห็นรถขนอะไรต้องตั้งต้องตั้งที่จะไปบอกไปบอกไม่รู้เรื่อง
ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า เวลาไปดูเขินนะไม่กล้าขับไปใกล้ไม่ต้องเขินนะเข้ามาใกล้ๆนะเข้ามาดูใกล้ๆ
ช่วยยังว่าที่ว่าเขาจะซื้อของแล้ว
ไปช่วย ยังไม่เที่ยงเที่ยงแล้ว
เอาไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ไปช่วยเขาสักชั่วโมงก็ยังดี
ขอเพลงอุ้ย
ไปดูเขาอยู่ที่บ้าน
ขอบคุณครับคุณแมงกะพรุนครับ
บ้านเดียวกันหาก็ไปขายของไปหาประตัง
แมงกะพรุนเรืองแสงครับขอบคุณนะครับ
ไปขายของไม่ต้องรีบเท่าไหร่หรอกไม่มีคนเยอะแล้วก็ไป
จือบอกครับยูซื่อๆกระเด็นสื่อไปเอาใจไปหามุกเจ็บขอบคุณครับขอบคุณอะไรเนี่ย
ไม่ไปไม่ได้ต้องไปเดี๋ยวไม่มีตลาด อะไรไม่เขาเป็น
อะไรประทัดตรุษจีนนะครับ
ผมจะขายไปแล้ว
ได้อยู่ก็ดีใจไปเรื่องนี้
เอาฝากไลค์กดแชร์ด้วยเร็ว
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
แม่แม่ของหนูเยอะเหลือเกินเข้าไม่ถึง
ไม่ไปไหน
แล้วทำไมร้องเพลงเพราะจัง
เออไม่มีอะไร
ขอบคุณนะครับ
มีแต่ล้มแบบนี้แต่วันนั้นแล้วแล้ว
ตาและคิ้วหนูสวยมากๆขอบคุณครับขอบคุณพี่ปางครับห้าสิบดอกห้าสิบหกสิบดอก
ไม่ได้ไปเติมน้ำยาไม่ได้เติมน้ำยามา
ห้าสิบสี่ดอกนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ได้
อุ้ยไปต่อครับไปกันต่อครับห้าสิบสี่ดอกไม่พอฮะไปกันต่อครับตอนนี้แข่งแข่งกับดอกกุหลาบกันนะครับยี่สิบสามสิบห้าสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ โอ้โหมันจะเกินปุยมุย สวัสดีครับสวัสดีครับ